กลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับการเรียนการสอนในวิชาทัศนศิลป์ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนวาดภาพนะคะ รูปเต่า Turtle นะคะ Draw picture of turtles อุปกรณ์ในการทำงานนะคะ ได้แก่กระดาษ A4 ดินสอสำหรับสเก็ตภาพนะคะยางลบ ปากกาสำหรับตัดเส้นนะคะ และสีไม้ Vocabulary Drawing การวาดภาพ Shape and Form รูปร่างรูปทรง Color สี Design การออกแบบ Linear ลายเส้น Introduction บทนำหรือคำชี้แจง Draw picture of turtles. Then use a ballpoint pen to design the pattern on the picture. ให้นักเรียนวาดภาพรูปเต่ามากกว่าหนึ่งภาพ พร้อมทั้งใส่ลวดลายเส้นปากกาตามตัวอย่าง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนม.2 เราจะมาฝึกวาดภาพ turtle นะคะ turtle แปลว่าเต่า วันนี้นะคะเราจะลองฝึกวาดเต่า step by step นะคะ ตามขั้นตอน ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพที่ใช้นะคะ รูปทรง oval shape นะคะ เป็นจุดเด่นเลยก็คือส่วนตัวของเต่าจะเป็น oval shape ก็คือวงรีนะคะ ส่วนขาเป็น semicircle หรือเส้นโค้งนะคะ ส่วนหัวจะเป็น oval shape หรือวงรีนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับตัวของ turtle นะคะเอาละค่ะ นักเรียนร่างเป็นลักษณะเหมือนวงรีนะคะ ที่ส่วนกระดองเต่านะคะ มีหยักเล็กน้อยนะคะตรงส่วนนะคะ ส่วนท้ายของตัวนะคะ ส่วนหลังของตัวนะคะ ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าลักษณะนะคะ กระดองของเต่าเนี่ยจะเป็น oval shape นะคะ แต่ว่ามีรายละเอียดนะคะ มีความหยักนะคะ มีลวดลายเล็กน้อยเราก็ทำเลยนะคะต่อมาค่ะ ส่วนหัวนะคะ ให้เริ่มจากตรงนี้นะคะ curve line มีปากเล็กน้อยนะคะเต่าเนี่ยหัวจะอยู่ในกระดองนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้เราเห็นคร่าวๆแล้วส่วนที่เป็นกระดองเต่านะคะ หัวของเต่า ต่อมาเราทำตาเลยนะคะ เป็น oval shape นะคะ ก็คือวงรี ต่อมาค่ะ ส่วนที่เป็นกระดองเต่านะคะ ให้เพิ่มความหนา นะคะ เพิ่มความหนาตามที่เราสเก็ตไว้ครั้งแรกค่ะ มีความหยักเล็กน้อยตามที่เราสเก็ตไว้เพิ่มความหนาค่ะ ต่อมา เราจะทำขาสองข้างนะคะ เริ่มจากขาด้านนี้ก่อน บอกแล้วว่าเป็น semi circle นะคะ โค้งค่ะ curve นี่ขา ขาหน้า ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็น curve line ก็ curve line จะอยู่ในรูปลักษณะของเหมือนครึ่งวงกลมนะคะ ก็คือโค้งๆ เป็น curve line นั่นเอง ต่อมาขาหลังค่ะ เป็น curve line เหมือนกัน อันนี้เป็นขาด้านหลัง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราจะมองไม่เห็นนะคะ เราจะเห็นแค่ เล็กน้อย เห็นนิดหน่อย ต่อมาเราจะตกแต่งส่วนที่เป็นกระดองเต่านะคะ ให้นักเรียน ใส่ลายเส้นนะคะ ไม่ค่อยตรงมีความหยัก เล็กน้อยนะคะ แบ่งครึ่ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่ลายนะคะ ลงไปบนส่วนหลัง นักเรียนคะเต่าเนี่ยก็จะมีเกล็ดนะคะ มีลวดลายอยู่บน ส่วนหลัง ส่วนที่เป็นที่เราเรียกว่ากระดองเต่า ใส่สองฝั่งนะคะนักเรียน เราจะมาตกแต่งลวดลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรา ใส่คร่าวๆแบบนี้ไปก่อน นะคะ บนลวดลายที่อยู่ส่วนกระดองเนี่ยนะคะนักเรียน ก็จะมีลวดลายเป็นลายเส้นลาย นะคะ ถ้าเราเคยเห็นเต่า เราจะเห็นว่าบนกระดองของเต่าเนี่ย จะเป็นเหมือนเกล็ดแข็งๆนะคะ ตัวของเต่าจะอยู่ภายในกระดองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเต่าตัวที่หนึ่ง ทีนี้บอกแล้วนะคะว่าในภาพเราจะต้องวาดมากกว่า1ภาพ ฉะนั้นเราจะลองทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเดิม เอาละค่ะ เริ่มเหมือนเดิมนะคะ เป็น oval shape ในส่วนลำตัว อันนี้เพิ่มความหยักหน่อย เราเริ่มรู้รายละเอียดแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้เต่านะคะ ทั้งหมด3ตัวนะคะ จากการที่เราสเก็ต oval shape นะคะ ส่วนกระดองนะคะ หัวเป็น oval shape เช่นกันนะคะ ส่วนขาจะเป็น curve line หรือเป็น semi circle นะคะ ต่อมาค่ะครูจะ ตกแต่งนะคะใส่ลวดลายไปที่ตัวของ Turtle นะคะไปที่ตัวของเต่า โดยเริ่มจากการใส่รายละเอียดนะคะนักเรียนใช้ปากกานะคะ ตกแต่ง เพื่อให้ ภาพของเราเนี่ย ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้จุดนะคะนักเรียน เต่านะคะเนื้อตัวหรือผิวหนังของเต่าเนี่ย จะมีความขรุขระนะคะย่นไม่เรียบนะคะ ฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ภาพของเราเหมือน เราก็ใส่ น้ำหนัก นะคะให้ดูเหมือน ผิวของเต่า มีความ หยาบนะคะไม่เรียบโดยการแตะเป็นจุด ใช้ปากกานะคะ แตะหรือจะขีดเป็นเงา ทำแบบนี้ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะคะ ค่ะและนี่เป็นขั้นตอนในการตกแต่งลวดลายให้กับตัวของเต่านะคะโดยวิธีการลงน้ำหนัก และใส่จุดในบางส่วนค่ะ เป็นยังไงคะนักเรียนลองฝึกวาดดูนะคะ ค่ะเมื่อเราวาดเต่าได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำภาพนะคะให้มีเรื่องราวที่ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเต่าอาจจะเป็นหาดทรายนะคะ เริ่มนะคะ นักเรียนเราจะทำทรายนะคะโดยการที่เราจุด นะคะ จุดอยู่ใต้ ภาพของเต่านะคะ ให้เราเห็นเป็นเหมือนเม็ดทรายใช้ปากกานะคะ แตะ ไล่น้ำหนักอยู่ใต้ ตัวของเต่า เพื่อเป็นเงานั่นเองค่ะ คุณครูจะทำให้ดูนะคะที่ ภาพนี้ ส่วนอีก2ภาพที่ยังไม่ได้ใส่รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองตกแต่งนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างในการทำทราย ใช้ปากกานะคะ ทีนี้ภาพที่อยู่ด้านหลังนะคะนักเรียนอาจจะวาดเป็น ภูเขา เป็น background หลัง ทำพื้นนะคะเพื่อให้เรารู้ว่า พื้นที่ เต่าตรงนี้นะคะเป็นพื้นทราย ใช้ปากกาแตะไปค่ะ ทุกตัวเลยนะคะเมื่อเราวาดเสร็จเราจะต้องทำ พื้นนะคะโดยการใช้เทคนิคการแตะ ใช้ปากกานะคะ อยู่ใต้ตัวของเต่า เอาละค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการวาดภาพเต่านะคะ เมื่อนักเรียนวาดได้แล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าในภาพนี้ คุณครูใช้เทคนิคการจุดนะคะ จุดเพื่อสร้าง texture หรือพื้นผิวที่เป็นพื้นทรายนะคะ อยู่ที่ด้านล่างของตัวเต่านะคะ นักเรียนนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมในการตกแต่งภาพของนักเรียนให้สวยงาม มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับภาพ เต่านะคะ และเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในภาพต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ